สวัสดีค่ะ วันนี้เตรียมใส่ปุ๋ย ให้ต้นอะโวคาโดนะคะ หลังจากที่เราเก็บผลของเขาแล้ว ก็เตรียมบำรุงต้นค่ะ เจ้าของสวน เฮียตีเช้ามาก็ทำไปตอนเย็นกลางวันก็พักผ่อน ตอนเย็นก็ทำต่อ ทำอยู่คนเดียวค่ะ ได้สวนประมาณนี้เลย สิบไร่นะคะ จุดนี้ข้างบ้าน หลังบ้าน หน้าบ้าน <laughs> มีทุกจุดค่ะ วันนี้ทำสวนนี้ตัดหญ้าแล้วก็จะให้ปุ๋ยค่ะ ขยันมาก เจ็ดสิบสองปีแล้วค่ะ <laughs> ขยันค่ะ ยอดเลย